งำงำ แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แฟนผมน่ารัก ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายได้ครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ นี่คือเพลงที่คุณผู้ฟังขอมาแล้วเราก็จัดไว้ให้ใน playlist นะคะ กับแฟนผมน่ารักนะคะ ทรงอย่างแบดวันเกยตื้น ปีนี้ไม่ต้องเหงาคนเดียวละเว้ย แล้วก็เริ่มต้นกับน้องอันดับที่ หกสำหรับ Playlist of the Week ประจำวันศุกร์ สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบสาม นาทีนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราว่าด้วยเรื่องของคุณผู้ฟังคนหนึ่งที่มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับพี่ที่ออฟฟิศที่ พยายามจะวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเธอและสุดท้ายได้บทสรุปว่าจริงๆหนูไม่ได้โกรธเขาเลย แต่เอาจริงๆก็คือรำคาญ
อือฮึ
ว่าเขาจะมาวุ่นถึงไหน เอาว่าดีนะคะ สุดท้ายเรารู้รู้ตัวเองว่าเรารำคาญแล้วยอมรับเลย บางทีการไม่ยอมรับแล้วพยายามจะรู้สึกว่า ฉันผิดหรือเปล่าถ้าฉันจะรำคาญไม่ผิดนะคะ เรามีสิทธิ์รู้สึกได้ทุกความรู้สึกเลย เราแค่เลือกที่จะไปทำอะไรเขาหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่ทำและมันก็จะมีวาระของเขาถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ถ้าเขาวุ่นวายอย่างเงี้ย คนทุกคนอื่นก็รู้ ถูกไหมคนก็จะรู้เองว่าเขาเป็นคนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังมีสิทธิ์รำคาญต่อไปได้เลยนะคะ อ้อมว่ามันไม่ผิดเลย และอยากหยุดรำคาญเมื่อไหร่ค่อยหยุด เหนื่อยจะรำคาญเมื่อไหร่ค่อยหยุด ถ้ารำคาญแล้วทำให้เรามีความสุขรำคาญต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้ารู้สึกว่ารำคาญแล้วมันก็อึดอัดเอง ก็เลิกรำคาญซะ เวลาเท่านั้นที่จะบอกและเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ เราจะไม่ห้ามกัน เพราะถ้าบอกคุณฟังจงเลิกรำคาญ อ้อมยังเลิกไม่ได้เลยบางทีมันรำคาญคนบางคนเป็นปี นึกถึงปุ๊บก็อึดอัด แต่ เอาให้รู้และเห็นความทุกข์ของตัวเองดีกว่าที่เกิดจากความรำคาญเขา แต่รำคาญได้นะคะ แล้วก็เลยทำให้วันนี้คุณผู้ฟังของเราหลายคนขยันพิมพ์ข้อความกันมากมายยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับคนที่อยู่มานานอายุเยอะ แล้วก็ยึดแต่จะทำงานในแบบของตัวเองเท่านั้น ก็ต้องให้คนรุ่นใหม่เข้าไปเชื่อฟังด้วยกล่าวอ้างว่าฉันเป็นของฉันมาแบบนี้ ก็เข้าใจได้ ก็เข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้เข้าข้างใครนะคุณผู้ฟัง อย่าโทษรุ่นอย่างเดียว อย่าโทษว่าเหมาทั้งยวง คนบางคนเขาก็โตแต่เขาปรับตัว ในขณะที่บางครั้งเราอ้อมก่วงอ้านก็เคยเป็นเด็ก เราก็คิดว่าผู้ใหญ่ควรจะฟังเราเราเองด้วยก็เคยไม่ฟังผู้ใหญ่
อืม
ต่างคนต่างมีอคติต่อกัน ถ้ามันจะแฟร์มันควรจะลดอคติทั้งคู่ เพราะบางทีอคติอันเดียวเนี่ยมันทำให้เราไม่เห็นว่า จริงๆเขาอาจจะฟังเราอยู่ แต่อคติของเราอะทำให้เราไม่เห็นว่าเขาเองก็ฟัง เพราะแค่เขาพูดไม่ตรงใจเราคำเดียวอะบางทีเราก็ไม่โอเค ก็เป็นไปได้ แต่แต่ก็อยากจะบอกว่า คนที่เป็นผู้ใหญ่เองก็ต้องปรับเนาะ เราเคยทำแบบนี้แล้วเราสำเร็จ
อืม
ไม่ได้แปลว่า
ปัจจุบันมันจะจะเหมือนเดิม
ปัจจุบันมันจะได้แต่ถามว่าแกนของมันอาจจะยังได้
อืม
แต่วิธีอาจจะต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัย โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับเอ่อพวกระบบอะไรพวกนี้บางทีมันก็ต้องถามเด็กๆเขาเหมือนกันว่า
ออนไลน์ อะไรเงี้ยอืมใช่
เออมันเป็นยังไง target วันนี้มันเข้าถึงอะไร
อืม
เพราะอาจจะเป็นเรื่องเขาโตมาเขามีเครื่องพวกนี้ใช้เลย
อืม ใช่ถูกต้อง อืม
มันก็อาจจะต้องฟังเขาเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งการรับฟังไม่จำกัดวัยนะคะ
จริงครับ
แล้วถ้าเจอผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ที่เจอเด็กหัวแข็ง ผู้ใหญ่ก็ burnout
อืม
เด็กที่เจอผู้ใหญ่หัวแข็ง เด็กก็ burnout
ถูก
ผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่ด้วยกันหัวแข็งก็ burnout
อืม ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาว่าจริงๆหลายๆครั้งงานไม่ใช่สิ่งที่ยากค่ะคนเป็นสิ่งที่ยาก
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วก็มีข้อความที่น่าสนใจบอกว่าพอเป็นเป็นเรื่องของสิทธิส่วนตัว
อืม
เขาบอกอันนี้น่าจะจริงสำหรับหลายคนด้วยบางทีในครอบครัวเองก็เหมือนกันไม่เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเราไม่ได้อยากให้เล่าคนนอก
อืม
บางคนก็บอกว่าก็ญาติอ่ะไม่ได้อยากให้ญาติรู้ญาติไม่ได้อยู่หลังคาเดียวกัน
อืมใช่ ใช่ ถ้าเราอยากให้เขารู้ เดี๋ยวเราบอกเอง
หรือบางทีผู้ใหญ่ในบ้านเราเอาไปเล่าแบบไม่คิดอะไร
อืม อืม อืม
ญาติแต่อ้อมว่าบางทีถ้าลูกเล่าพ่อแม่และอยากให้จบที่พ่อแม่มันควรจะจบที่พ่อแม่
ใช่ครับ
ไม่งั้นลูกจะไม่ไว้ใจและเขาจะเบื่อที่จะเล่าแล้วพ่อแม่อย่าใช้สิทธิ์ว่าทำไมอ่ะก็ญาติกัน
ใช่ ใช่ อือฮึ อืม
ก็เดี๋ยวลูกจะใช้สิทธิ์ทำไมก็เรื่องของลูกอ่ะ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์นั้นเหมือนกันขึ้นมา
ใช่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่เล่าแล้ว คราวเนี้ยเรื่องใหญ่นะครับ
อืมแต่ อืมเพราะฉะนั้นน้องว่าบางครั้งอย่ามองแต่ว่าทำไมลูกถึงอึดอัดไม่อยากให้พ่อแม่เล่าเรื่องเขาถามเขาสิถ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเราต้องเคารพว่านั่นเรื่องเขาถูกไหมไม่ใช่ว่าเล่าได้ทุกเรื่อง
อืม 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 ใช่ครับ
บางทีมันก็มีความอึดอัดแบบนี้นะคะก็มีข้อความของคุณผู้ฟังมาเป็นระยะพอมีได้ยินเรื่องของคุณเอที่จุกจิกจุกจิกอยากรู้เรื่องคนอื่นมีเต็มเข้ามาหมดเลยก็รู้สึกแบบนี้เจอคนแบบนี้แล้วก็มาแชร์กันก็เป็นกำลังใจให้นะคะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่เราอยากจะเจอแต่เราชอบงานมันก็มีเนาะ
ใช่ ถ้าปรับตัวกันได้ทั้ง สอง ฝ่ายอะ งานมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับอืม
ถูกแต่ถ้าปรับไม่ได้บางคนก็บอกว่าถ้าปรับไม่ได้ล่ะคืออ้อมว่ามันจะซวยตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ
ถ้าคนที่เราเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้างานเรา อืม
บางทีมันก็ต้องเลือกเลยว่าเราจะยังไง
ใช่ครับ อืม เราจะยอมหรือเราจะเปลี่ยนงานใหม่อะ พูดง่าย
ถูก
ๆ อืม
แต่บางเรื่องก็บอก เอช อาร์ ได้
อืม
ถ้า เอช อาร์ บริษัทนั้นเป็นเหมือนแบบ เอช อาร์ ที่ใจกว้างนะเขาก็จะ
อืมใช่ครับ
เขาก็จะคุยให้
อือฮึ
แต่ถ้าเราอยู่ในระบบที่แบบยอมยอมกันไปก็เขาทำกันมาแบบนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
ก็ก็มันต้องสิ่งที่ต้องระวังคือ burnout อะ
อืม
คือคือมันไม่ได้พูดแบบโลกสวยนะคุณผู้ฟัง
อืม จริง
เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ที่บอกให้เปลี่ยนตัวเองไม่ใช่ว่าให้ยอมรับถ้าเขาไม่ดีแล้วบอกว่าเขาถูก
ใช่ ใช่ อืม
เขาผิดก็คือเขาผิด
อืม
แต่เราอะ challenge ตัวเองว่าเราจะดีลกับคนแบบนี้ให้ตัวเราอยู่รอด
อืม อืม
แล้วแล้วเราไม่เสียความเป็นตัวเอง
อืม
ได้อย่างไร
ครับ
อย่างไม่ทุกข์
อืม
บอก เอช อาร์ ถ้า เอช อาร์ ช่วยไม่อะไรไม่ได้บอกหัวหน้าช่วยอะไรไม่ได้มันก็ต้องถามตัวเองว่าออกไหม
อืม อืม เราย้ายได้ไหมรพร้อมที่จะย้ายไหมอืม
เออไปอยู่ตรงอื่นหรือเปล่า แล้วเวลาจะย้ายงานมันต้องดูว่าสถานภาพทางการเงินความมั่นคง
ถูกต้อง ๆอืม
แล้วถ้าออกไปแล้วจะเกิด
มีงานรองรับเลยไหมอืม
จะออกไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นยอมรับผลที่เกิดนะ
อืม ใช่
เพราะเราก็ไม่รู้เราไปที่ใหม่จะเป็นยังไงแต่ถ้าเรายังมีอายุแล้วความรู้สึกว่าโลกมันยังกว้าง
ใช่ครับ อืม เราพร้อมจะไปลุยที่ใหม่เลยก็ไปเลย
ก็ไปได้
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเรามีเพื่อนเจอปัญหาแบบนี้แล้วเราตัดสินใจออกแต่เพื่อนไม่ตัดสินใจก็อย่าไปว่าเขาว่า
ใช่เป็นสิทธิ์ของเขา
เอ้ยทำไมอ่ะมันไม่กล้าเสี่ยงเลยเลย
อืม
คนเราชอบไม่เหมือนกันกล้าไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ อืม
เพื่อนยังเคารพสิทธิ์เราตอนเราจะออก
อืม
เราก็ต้องเคารพสิทธิ์เพื่อนถ้าเพื่อนจะอยู่
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมันอาจจะไม่ง่ายทำไมวันศุกร์นี้พรีวันหยุดของเรามันดูจริงจังกันจังคะคุณผู้ฟังเอาไม่เราจริงจังกันจังเลย
<laughs> อืม
หรือว่าจริงจังตามสีของท้องฟ้า
โอ๊ย เครียดจังเลยเห็นฝุ่น
โอ้จะเครียดทำไมฝุ่นโอ้โหจะเครียดทำไมชีวิตฉันต้องกลายเป็นฝุ่นไปแล้วเงี้ยเหรอ
อืม
ระหว่างฝุ่นกับหมอกหรือควันตอนนี้เพลงอะไรจะนำก่อนน่ะ
โอ้โฮ
อ่ามันจะมีเพลงพี่เบิร์ดอีกอะอะไรนะคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอันนี้คือภูมิแพ้นะ
ครับ ครับ
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง <coughs> ลองไปแล้วก็ไออย่างเงี้ยเหรอ
แต่ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองจริง ๆ เพราะว่า ค เหมือนจะไม่มีใครช่วยเราดูแลเลยอะ
ดูแล <laughs> ดูแลตั้งแต่แมสจนเครื่องฟอกอากาศ
อืม
และดูแลเหล็กอ๋อคุณผู้ฟังล้างตาด้วยนะ
ใช่ ๆ ฝุ่นเข้าตานะ
อ่ะฝุ่นเข้าตา
อืม
มีมีแม่ของรุ่นรุ่นเพื่อนไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นเพื่อนไปตรวจเขาบอกว่าหมอหมอที่หมอตาเจอแบบเหมือนแบบเป็นแผงเลย
อืม อืม
คือฝุ่นเอาจริงหยอดตาคือน้ำตาเทียมอ่ะล้างได้ก็ล้างบางคนอาจจะรู้สึกตาแห้งตาตึงด้วยนะคะอ่ะทำไมค่าใช้จ่ายมันดูเพิ่มงี้วะ
อืม อืม
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย เติมเชล V Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
มาน้องอัพอังคารหน้ากับน้องไม้นะคะจะเจอกันหุ่นพยนต์ยังไม่เข้าเพราะว่ายังติดเรทอยู่แต่เจ้าตัวเขาจะมานั่งเล่าอยู่กับเราแล้วเขาถ่ายเรื่องแบบนี้เขาจะมีอะไรมาเล่าแล้วเรื่องหุ่นพยนต์เหรอเขาเจอเองเหรอหรือยังไงติดตามได้อังคารหน้าสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับเติมเชลวีพาวเวอร์สูตรใหม่แลกฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug กอดได้ห่มดี happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง X